วันนี้ไม่มีงานนะทำแคบหมูครับพี่น้อง จะไปหมูขาย ไม่ค้าไม่ค้า
นะ เอาจนได้
เอาแล้ว
เงียบแล้วคลุกคลุกคลุก
เจ้าของคลิปทำไมมีหลายกิจการจัง
นะ
<laughs>
ทำแคบหมูขายครับสั่งได้นะครับ ทั่วประเทศทั่วโลก ทั่วอาณาจักรจากเว้นดูไบไม่ไปไม่ถูก
เอาเฉพาะสมุทรปราการนี่ก็พอแล้ว
เอาเก่งมีเยอะ
ดันไป
ซื้อมา 30 โลวันเนี้ย
ออนไลน์ทั่วประเทศ
ทั่วโลกด้วย
สั่งมา30โล
อืม
ไม่มีงานครับไม่มีงานทำคลิปหมูขาย อยากลงมาทางติดต่อด้วยนะครับ หาเข้ามาอีกรถ ไม่พูดไม่มา ขูด ขูดเล็กๆบอกก่อน ถ้างั้นกินไปก็ติดคอ คักคักคัก
คนเยอะ คนเยอะ
คนเยอะ เอาคนออกก่อน
ไม่ใช่คนไม่ค้านะครับคนหมู
อืม
สวยยังวะ
เอาหมูมาส่ง รถเอาหมูมาส่งขายคือ
จะขายแคบหมูออกรถป้ายแดงครับ
นี่ เอาหมูมาส่งแล้ว
ฝาก FC ติดตามแคบหมูด้วยนะครับ จะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ ส่งได้ในคมบางปู นะครับ ถุงละ20 บาท
ขนาดตลาดในหมู่บ้านยัง ก็ไม่สู้
ถุงละ20 บาทตุนเน้นถุง20 บาท
เมียเราไป
มีเจ้าสองเจ้า
5 ถุง100
เขาเห็นเราขายได้เขาก็มีคนมาทำอีก
5ถุง100 5ถุง100ครับย้ำ
การทำธุรกิจมันมีคู่แข่ง